สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำการดูดาวเสาร์กัน ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่สว่างไม่ได้มากเท่าไหร่บนท้องฟ้า แมกนิจูดประมาณศูนย์ ไม่ได้สว่างเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็คือจะมองเห็นอยู่ทางขอบฟ้าทิศตะวันออกช่วงหัวค่ำ ดาวเป็นลักษณะสีเหลืองๆ ถ้าถ้าต้องการเห็นวงแหวนต้องส่องด้วยกล้องโทรทัศน์ดูเท่านั้น อันนี้คือลักษณะของดาวเสาร์จะมีลักษณะเป็นริ้วเมฆ แล้วก็ลักษณะวงแหวน โดยวงแหวนก็จะมีวงต่างๆ แล้วก็จะมีช่องแคบสีดำๆ เขาเรียกว่าช่องแคบแคสซินี ซึ่งเป็นตัวแบ่งวงแหวนนะครับ อ่า วงแหวนก็จะมีแบ่งเป็นชื่อ A B C D ต่างๆ ครับ ซึ่งวงแหวนนั้นแต่ละวงเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันไป ส่วนใหญ่เราจะสังเกตดาวเสาร์เนี่ยเราจะต้องดูลักษณะของวงแหวนว่าเอียงมากน้อยแค่ไหน ซึ่งในแต่ละปีก็จะเอียงไม่เท่ากัน เช่นในปี สองพันเก้า เนี่ยก็จะมีลักษณะการเอียงของดาวเสาร์เนี่ย เอ่อ เรียกว่าไม่มีเลย ก็เลยเรียกว่าดาวเสาร์ไร้แหวน ก็คือดาวเสาร์จะหันขอบมาที่โลก ลักษณะเมฆของดาวเสาร์เนี่ยต้องใช้กล้องโทรทัศน์ที่กำลังขยายค่อนข้างเยอะ อาจจะ อาจจะจำเป็นต้องใช้กล้องโทรทัศน์ที่ประมาณ สอง สองสาม นิ้วเนี่ยจะพอเห็นวงแหวนได้ แต่ถ้าเกิดต้องการดูรายละเอียดอาจจะต้องกล้องโทรทัศน์ขนาด หก นิ้วขึ้นไป ถึงจะพอเริ่มเห็นรายละเอียดได้นะครับ ดาวเสาร์จะมีช่วงปรากฏการณ์ดาวเสาร์ไร้แหวน ซึ่งเกิดขึ้นประมาณราวๆ สิบสี่จุดเจ็ด ปีรอบหนึ่ง ครั้งที่แล้วเกิดไปปี สองพันเก้า แล้วก็ประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ ดาวเสาร์จะไร้แหวนอีกครั้ง อย่าลืมสังเกตกันอีกทีหนึ่ง ช่วงนั้นก็จะคือจะหันขอบมาที่โลก ลักษณะวงแหวนจะค่อนข้างแคบมาก ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์แก๊สเหมือนดาวพฤหัส ดาวยูเรนัส เนปจูน แล้วก็มีลักษณะของวงแหวนที่เป็น เอ่อ วงแหวนชั้นต่างๆ A B C D ซึ่งวงแหวน A กับ B เนี่ยก็คือจะมีช่องแวะ ช่องแคบแคสซินีอยู่ในบริเวณที่แบ่งกัน แล้วก็ ซี ดี จะเข้าไปทางด้านในครับ สรุปแล้วดาวเสาร์ก็จะมี เอ่อ จุดให้สังเกตประมาณ สาม อย่าง หนึ่ง ก็คือ เอ่อ วงแหวนของดาวเสาร์ สอง คือลักษณะพื้นผิวริ้วเมฆต่างๆ และ สาม คือบริวาร ซึ่งส่วนใหญ่จะเห็นแค่ดาวไททันนะครับ ซึ่งเป็นบริ- เอ่อ ดาวสีเหลืองที่สว่างที่สุดในรูปครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเดิน เดินทางไปที่ดาวเสาร์กัน ก็ดาวเสาร์ก็จะเป็นดาวเคราะห์วงที่ดวงที่หกนับจาก เอ่อ ใกล้สุดของดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเป็นอันดับสองของดวงอาทิตย์ แล้วก็มีบริวาร เอ่อ เป็นดวงจันทร์บริวารหลายสิบดวงนะครับ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ ดาวเสาร์เนี่ยรอบการโคจรรอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาราวๆสามสิบปี ถ้ามองจากดาวเสาร์เนี่ยก็จะเห็นว่าโลกเนี่ยเหลือนิดเดียวนะครับ และดวงอาทิตย์ก็เป็นแค่ดาวสว่างดวงหนึ่งบนท้องฟ้าเท่านั้นเอง อันนี้ก็คือภาพตัวอย่างของดาวเสาร์ที่เกิดจากการถ่ายกล้องโทรทัศน์นะครับ ขนาด สิบสี่ นิ้ว โดยคุณพรชัยอมรศรีจิราธร ก็คือจะเห็นว่าลักษณะของดาวเสาร์จะเป็นวงแหวนมีช่องแคบแคสซินี แล้วก็มีเห็นริ้วเมฆบ้าง แต่ว่ารูปนี้ไม่เห็นบริวารครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสังเกตการณ์ดาวเสาร์ เอ่อ ชอบคลิปนี้อย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ